คืนนี้สองทุ่มตรงมีนัดเชียร์ทีมชาติไทยกันอีกครั้งนะครับฟุตบอลอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์อาเซียนกลุ่ม สี่ นัดสุดท้ายนะครับทีมชาติไทยจะพบกับเมียนมาครับสองทุ่มตรงถ่ายทอดสดเยอะเลยนะครับทีวีก็ไทยรัฐทีวีครับ YouTube Channel ก็ บี จี Sport นะครับถ้าเป็นแอปพลิเคชันก็ True Vision Now แล้วก็ เอ ไอ เอส Play เลือกชมและเชียร์กันได้ตามสะดวกนะครับสถานการณ์ในกลุ่ม C เนี่ยนะครับตอนนี้ทีมชาติไทยมีอยู่สามคะแนนนัดแรกเนี่ยถล่มติมอร์เลสเตมา สี่ศูนย์ นะครับขณะที่เมียนมาเนี่ยเสมอติมอร์มา สี่ต่อสี่ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยขอเพียงแค่เสมอเนี่ยทีมชาติไทยจะเป็นแชมป์กลุ่มผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศทันทีนะครับแต่ว่านั่นก็คงไม่ใช่สิ่งที่แฟนบอลพอใจแน่นอนนะครับแฟนบอลอยากเห็นฟอร์มที่ดีขึ้นนะครับหลังจากเกมแรกที่ชนะติมอร์เนี่ยก็มีรายละเอียดเนื้อในที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทีมของโค้ชวังธวัชชัยดำรงตระกูลก็น่าจะต้องพยายามทำผลงานให้ดีด้วยการคว้าสามคะแนนนะครับซึ่งตัวผู้เล่นเนี่ยจากเกมแรกเนี่ยก็ต้องดูนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับโค้ชวังออกสตาร์ทด้วยระบบ สี่ สาม สาม แต่ว่าก็ไม่ค่อย work ครึ่งหลังเปลี่ยนเป็น สี่ สี่ สอง ก็ตัวสำรองที่เปลี่ยนลงไปเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าทั้งนั้นและทั้งนี้เนี่ยก็ต้องดูในเรื่องของการปรับทัพตั้งแต่ สิบเอ็ด คนแรกนะครับเช็คอาการบาดเจ็บด้วยชนภัทรบัวพันธ์เจ็บถูกเปลี่ยนตัวออกในนัดที่แล้วนะครับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ก็ต้องลุ้นกันนะครับตรงกลางเนี่ยสิทธาบุญล่ากับเสกสาราตรีเนี่ยก็น่าจะเป็นแกนหลักนะครับสมุทรสงครามน้ำพึ่งเกมที่แล้วฟอร์มอาจจะไม่ปังเท่าไหร่วันนี้จะได้โอกาสหรือเปล่าหรือว่าโค้ชวังจะปรับระบบหรือเปลี่ยนผู้เล่นก็ต้องลุ้นกันนะครับแนวรุกเนี่ยฝากความหวังไว้ได้นะครับยศกรบุรพาเนี่ยเป็นตัวแบกในเกมแรกเลยนะครับทั้งยิงทั้งจ่ายแล้วก็เป็นตัวพักบอลที่ทำได้ดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ยศกรบุรพาก็ยังน่าจะลงเล่นแน่นอนนะครับขณะที่แนวรุกเนี่ยต้องดูครับทางด้านของธนาวุฒิโพชัยนะครับจะและก็น่าจะลงเล่นนะนะวันนี้ก็น่าจะมีโอกาสได้ลงเล่นอีกแล้วก็มีลุ้นยิงประตูอีกนะครับซึ่งแนวรุกของเรานี่ก็มีตัวเลือกเยอะนะครับพันธมิตรประพันธ์เองเกมแรกอาจจะเงาๆหน่อยเดี๋ยวต้องดูวันนี้ว่าจะถูกวางเทคนิคอย่างไรนะครับก็คิดว่าทีมชาติไทยน่าจะเปลี่ยนผู้เล่นก็คงจะไม่เกิน หนึ่งถึงสอง ตำแหน่งนะครับอย่างที่บอกชนะพัฒน์บัวพันธ์มีการบาดเจ็บแล้วก็อาจจะต้องดูตรงแดนกลางว่าจะปรับอย่างไรนะครับขณะที่เมียนมาเองเนี่ยก็เกมแรกเนี่ยพวกเขาไปโดนติมอร์ตามตีเสมอในช่วงทดเวลานะครับก็ดูและศักยภาพก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนเมียนมาเมื่อก่อนเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยเทียบกันแล้วเนี่ยมาตรฐานของทีมไทยยังดีกว่านะครับแต่ว่าการเจอเมียนมาก็ไม่เคยง่ายอย่างไรก็ดีครับผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยทีมชาติไทยก็มีดีพอที่เอาชนะได้นะครับคืออย่างที่บอกแม้ว่าจะเสมอได้แต่คงต้องเล่นเพื่อสามแต้มดูแล้วมีโอกาสครับผมว่า สองศูนย์ น่าจะได้นะผมก็ยังมั่นใจว่านักเตะไทยหวังว่ามันจะเป็นเส้นกราฟเล่นแล้วมันดีดีดีขึ้นเรื่อยๆนะครับโค้ชวังเองมีเวลาในการที่จะเตรียมทีมเยอะขึ้นเห็นนักเตะในเกมแมตช์เป็นทางการไปแล้วผมเชื่อว่าโค้ชวังเองน่าจะจับแก้หมากวางแผนให้มันดีขึ้นกว่าเกมแรกก็ฟันธงว่าเกมนี้ทีมชาติไทยจะเอาชนะเมียนมาคว้าหกแต้มเต็มแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับยังไงแล้วรอลุ้นรอเชียร์กันคืนนี้ขอผลงานให้มันปังๆหน่อยสองทุ่มตรงเจอกันหน้าจอเชียร์ทีมชาติไทยครับ